ค่ะคุณผู้ชมคะอย่างที่เล็กพูดถึงนะคะว่าวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมมาพบกับแขกรับเชิญที่เป็นเจ้าของบ้านหลังนี้นะคะอาจารย์นะคะตอนนี้ทั้งสองท่านก็นั่งอยู่ข้างๆเล็กแล้วค่ะคุณหนุ่ยหรือคุณอิสรีกอตตาดีแล้วก็คุณโจกอตตาดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับ ครับ
สวัสดีค่ะ
นี่จริงๆแล้ว คุณหนุ่ยนี่เป็นคนไทยนะคะแล้วก็คุณโจเป็นชาว
สวิตเซอร์แลนด์ค่ะ
สวิตเซอร์แลนด์นะคะสวิตเซอร์แลนด์นะคะก็มาอยู่คือเดี๋ยวคงต้องโอ้โหวันนี้ต้องขอสัมภาษณ์แบบว่าเจาะลึกเลยนะ
Yes.
ได้ค่ะ
คุณหนุ่ยเป็นคนไทยอยู่เมืองไทยจังหวัดไหนคะ
จริงๆแล้วเป็นคนระยองค่ะ
อ๋อเป็นคนระยองอือฮึ
ค่ะ แล้วก็ได้รู้จักกับคุณโจ
คุณโจ
ที่ค่ะ
ที่เมืองไทยรู้จักคุณโจที่เมืองไทยนานหรือยังคะกี่ปีแล้วคะ
ค่ะที่เมืองไทย ตั้งแต่15-16 ปีที่แล้วอะค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
อือฮะค่ะก็รู้จักกันได้ยังไง
รู้จักกันได้ยังไงคือ เปิดร้านอะเปิดร้าน ขายเสื้อผ้าอยู่ค่ะตอนนั้นทำกิจการเกี่ยวกับเสื้อผ้าแล้วก็
อืม อืมที่ระยองเหรอคะ
ค่ะไม่ค่ะที่ทางพัทยาเนี่ยค่ะค่ะแล้วก็คุณโจก็เพิ่งจะมาเที่ยวพัทยาครั้งแรก
อืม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  ค่ะ
ค่ะซึ่งก่อนหน้านั้นไม่เคยมาเลยค่ะก็คงจะแสงสอนตรงกันนะคะ
ค่ะ นี่มาปิ๊งมาพบรักกันที่นี่นะคะแล้วก็
<laughs> มาเจอกัน ค่ะ ค่ะ แล้วก็คบกันอยู่พักหนึ่งแล้วก็ค่ะแล้วก็
แต่งงานกันอยู่ด้วยกันอือฮึ ค่ะแล้วก็ไปอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์
ค่ะ มีไปอยู่ที่นู่น10 กว่าปีค่ะ
อ๋อเพราะคุณโจเป็นคนสวิตเซอร์แลนด์ที่นู่น
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ไปอยู่ที่นู่นคือแล้วคุณพ่อคุณแม่ครอบครัวเราที่นี่ไปด้วยไหมคะหรือว่าไปคุณหนุ่ยไปคนเดียว
เริ่มแรกไม่ได้ไปค่ะไม่ได้ไปก็คือ
อืม
ก็คุยกันรู้เรื่องแล้วว่าคุณโจไปบอกกล่าวขอเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ถึง
อืมอืมอืม ค่ะ
ไปแล้วทีหลังเรียบร้อยเตรียมที่อยู่ที่พักเรียบร้อยแล้วเราไปรู้จักแล้วสถานที่เป็นยังไงอากาศเป็นยังไง
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถึงกลับมาชวนคุณพี่ๆไปเที่ยวค่ะแต่คุณพ่อคุณแม่ไม่ได้มีโอกาสได้ไปค่ะ
อืมอืมอืม ค่ะอ๋อก็ไปอยู่ที่นู่น ถือว่าใช้ชีวิตอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์นานขนาดไหนคะ
นับถึงปัจจุบันที่เราอยู่ด้วยกันก็15 ปี 15 Jahre du bist zusammen 15 ปียังจำได้ค่ะ15 ปี
<laughs> แต่ว่าเห็นว่าได้ย้ายไปอยู่หลาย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 ประเทศเลย คือตอนที่อยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์เนี่ยก็คือทำกิจการทำอะไรอย่างนี้ แต่ว่าแล้วก็ คือทำไมถึงย้ายเห็นบอกว่า เปลี่ยนละไม่อยากอยู่สวิตเซอร์แลนด์ละย้ายดีกว่า
อันนั้นด้วยเหตุผลด้วยคุณโจเขาเป็น คนที่ไม่ค่อยชอบอากาศหนาวอะค่ะ
อ
แล้วสวิตเซอืร์แลนด์นี่
ม
ปีหนึ่งนี่เขาจะหนาวมากกว่าร้อน
อืมอืมอืม
นะคะอากาศ อุ่นหรือร้อนนี่จะมีแค่2 เดือน3 เดือน
อืม
คุณโจก็พยายามอยากจะไปหาที่ที่อุ่นกว่าที่จะอยู่ อย่างนี้ค่ะ
อืม อย่างนั้น
ทีแรกเลยเป็นด้วยเหตุผลเรื่องอากาศค่ะแล้วก็ถึงจุดอิ่มตัวของคุณโจที่เขา
อืม อืม
ทำงานหนักๆมาตลอดด้วย
เหรอคะ
ก็ อิ่มตัวแล้ว อยากจะหยุดพักผ่อนแล้วก็คือไม่จำเป็นต้องอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์แล้ว
อืม อ๋อ
ก็เลย
อ่าฮะ
หาที่จะไป
แล้วกิจการล่ะคะทำยังไงต่อ
ห้าก็กิจการเกี่ยวกับ หินแกรนิตและหินอ่อนตรงนั้นก็ขายไป
อืมขายกิจการเลยเหรอคะ
ค่ะ ค่ะขายไปเพื่อจะ
อืมอืม
ปล่อยมือจากตรงนั้นซะแต่ว่าคุณโจก็ยัง
อืม
เขาได้จับกิจการเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ไว้ด้วยก็คือมีซื้อบ้านไว้คอนโดไว้อย่างนี้เพื่อ
อืม
ปล่อยเช่า
อืม
เก็บกินยามแก่
ก็ <laughs> แล้วพอย้ายมา อยู่ฝรั่งเศสเลยชอบฝรั่งเศสอย่างนั้นเหรอคะหรือว่ายังไง
ค่ะเริ่มแรกทีเดียวนี้ ไปสำรวจกันก่อนนะคะว่าเราจะไปเจอที่ไหนน่าจะถูกใจกว่า
อืม อืม
สวิตเซอร์แลนด์ที่เราเคยอยู่ ก็ หลายๆที่ที่ไปก็ไป ชอบที่สุดก็ตรงที่เมืองนีสนะคะที่มองว่าเราไปจังหวะอากาศเขาดีด้วยค่ะแล้วก็
อืม อืม
ทะเลแล้วก็ สภาพแวดล้อมทั่วๆไปก็ดูว่าชอบอะค่ะ
อืมอืมอืม
แล้วก็จังหวะอากาศดีก็เลือก
ก็เลยไปอยู่ที่นั่น
ค่ะก็เลือกไปอยู่ที่นั่น
แล้วไปอยู่ที่ฝรั่งเศสกี่ปีคะ
2 ปีครึ่งค่ะ
อืม
Wie lange das hier war in Nice?
Ja, nicht mehr als 2 Jahre.
2 Jahre. Nicht 2,5 Jahre?
Ja, ungefähr.
Ungefähr. ค่ะประมาณ2 ปีครึ่งค่ะ
อืม2 ปีครึ่ง
ประมาณค่ะ
แล้วเป็นยังไงบ้างคือไปละคือพอไปอยู่ที่นั่นเนี่ยดีไหมอากาศโอ้อบอุ่นขึ้นละจากที่เราหนีความหนาวมาเป็นอย่างนั้นไหมคะหรือว่า
ดีขึ้นเยอะค่ะดีขึ้นเยอะเรื่องอากาศนะคะเรื่องอากาศดีขึ้นเยอะ
อืม ค่ะ ทีนี้พออยู่ฝรั่งเศสได้2 ปีครึ่งทำไมถึงคิดว่าอ้าวพอละเราจะย้ายประเทศทีนี้จะย้ายไปไหนคือเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงจะย้ายออกจากฝรั่งเศสคะ
น่าจะเป็นมาจากเราไม่มีความสุขที่อยู่ตรงนั้นนะคะ
อืมทำไมคะ ในเรื่องของอะไรเรื่อง
ทำไม ในเรื่องของอะไรเรา ไม่ทราบว่าจะเป็นด้วยตัวบ้านใหญ่เกินไปหรือเปล่าหรือ
เนื้อที่เท่าไหร่คะ
ถ้าเขาคิดกันเป็น wie groß der Land Haus in Nizza
2000 Quadratmeter.
เป็นตารางเมตรก็ 2,000 ตารางเมตรเนื้อที่ค่ะตีเป็นค่ะเนื้อที่กว้าง
โอ้โห กว้างอยู่นะ กว้างมากเป็นบ้านทรงยังไงอะไรยังไงคะ
ก็สไตล์ฝรั่งเศส
ฝรั่งเศสกี่ชั้นคะกี่
ทั่วๆไป มองจากด้านหน้าเราจะเห็นได้ว่าหน้า
อยู่บนหิวอยู่บนเขาไหมคะหรือว่าอยู่บน
วิวสวยมากเลยค่ะเราตั้งตระหง่านสวยเด่นอยู่บนภูเขามองลงไปนี่ครึ่งหนึ่งเป็น
เป็นทะเล
วิวเมืองอีกครึ่งหนึ่งเป็นวิว
โอ้โห
ทะเลที่
อือหือ
สุดลูกหูลูกตาสวยมากค่ะ
ว้าว
ค่ะ อยู่บนใครๆก็บอกอู้หูบ้านเธอเหมือนอยู่บนสวรรค์เลยค่ะ
นี่
เขาว่า
แล้วมีสระว่ายน้ำด้วย
มีสระว่ายน้ำด้วย
ใช่ไหม อือหือ happy สุดๆแต่อยู่กันแค่3คน
ค่ะสระว่ายน้ำอย่างใหญ่ค่ะ 3 คนค่ะ
ด้วยพื้นที่ 2,000 กว่าตารางเมตร
ค่ะ
ใหญ่มากนะคะคุณผู้ชมลองคำนวณดูนะ
ค่ะ ค่ะ
เดินกันไปนี่อะไรที่รักอยู่ไหนใช้โทรโข่งอะไรอย่างงี้ไกลเหลือเกินใช่ไหมอาจารย์ค่ะคือเรื่องต้องหันมาถามอาจารย์การที่คนเราแบบมีครอบครัวเล็กๆอยู่กันไม่กี่คนแล้วบ้านใหญ่ๆอะไรเงี้ยตกลงดีหรือไม่ดีหรือยังไงเกี่ยวไหมคะ
ไม่ใช่ปัญหานะไม่ใช่ปัญหามันอยู่ที่การรับโอโซน
อ๋อ
การรับบรรยากาศเป็นข้อสำคัญที่สุด
เหรอคะ
บ้านของคุณหนุ่ยเนี่ยเรามองจากรูปถ่ายที่เขาส่งมาให้ผมดูเนี่ย
อ๋อในตอนนั้นอาจารย์
ทิศทางดีมากเลยแต่เขาสระว่ายน้ำสระว่ายน้ำกับต้นไม้ขับสเตนบันไดที่เดินลงมันฆ่าตัวเองท้ายบ้านหลังนี้อยู่แล้วไม่มีความสุขมีแต่ความเครียดแล้วจะมองหน้าก็ไม่สนิทแล้วก็ทะเลาะกันบ่อย
ค่ะ เดี๋ยวก่อนหยุดเริ่มเข้าเรื่องอาจารย์เริ่มเข้าเรื่องถ้าอย่างนั้นคือต้องหันกลับมาถามว่าเกิดอะไรขึ้นอย่างที่คุณหนุ่ยบอกว่าแหมเริ่มไม่ happy แล้วมันเป็นเพราะอะไรยังไง
ค่ะ ค่ะตามรูปความสวยงามที่เห็นเราน่าจะมีความสุขที่สุดนะคะในโลกแต่จริงๆแล้ว
ค่ะ เพราะว่า วิวสวยเหลือเกิน
เราก็ไม่ทราบมันคืออะไรเกิดขึ้นกับพวกเราทำไมเราถึงไม่ค่อยมีความสุขกันเลยเราจะเหน็ดเหนื่อยมากเราจะคุย
มี maid ไหมคะมีคนดูแลบ้านไหมคะ
มีคนช่วยค่ะแต่ก็
สรุปก็คือในบ้านนั้นอยู่กันกี่คนก็คือมี
4 คนค่ะ 4 คนแต่คนช่วยนี่ไม่ได้อยู่ประจำค่ะก็ไปมาหมายถึงว่า
4 คนอ๋อมีคน ดูแล อ๋อ
เป็นคนรู้จักจากสวิตเซอร์แลนด์ไปเยี่ยมหาแต่เขา
อืม ค่ะ อ๋อค่ะ
ว่างว่าง
อืม
จากการงานก็ไปเยี่ยมได้บ่อยอย่างนี้ค่ะ
เพราะบ้านกว้างขนาดนั้นเนี่ยคุณหนุ่ยคงเหนื่อยพอสมควร
ค่ะ ค่ะ
แค่ทำความสะอาดก็หมดไปแล้วค่ะ1วัน
ไม่จบค่ะ
<laughs> คงจะใช่ไหมคะ
ค่ะ
แต่ว่าไม่เป็นไร
ค่ะ
ยุโรปฝุ่นน้อย
ค่ะ
ฝุ่นไม่เยอะมากนักแต่ว่าก็คงจะต้องแบบว่าเนาะกว่าเราจะดูแลลูกเลิกดูแล
ค่ะ ค่ะค่ะ
ใช่ไหมคะคงจะเหนื่อยเหมือนกันทีนี้
งาน ค่ะ
ปัญหาที่เกิดขึ้นก็เริ่มมี
ใช่
สักประมาณปีไหนคะคือปีที่2ในการอยู่หรือว่ายังไงคะ
ใช่ค่ะ เริ่มต้นปีที่
อืม
2ที่เราอยู่ที่นั่นค่ะถามว่าทำไมเริ่มต้นปีที่ 2เพราะว่า
อืม
ปีแรกทั้งปี ทำตกแต่งบ้าน
อืม
ค่ะแล้วพอเริ่มเสร็จเริ่มอยู่กันจริงๆก็ตั้งแต่นั้นเลยค่ะก็
อ๋อ
ดูไม่ค่อยมีความสุขอะค่ะ
อ๋อมีปัญหานู่นนี่เข้ามา
ค่ะ ค่ะ
ก็
ค่ะ
ทีนี้เราทำยังไงเราเก็บปัญหานั้นไว้กับตัวเองหรือว่าทีนี้ทำยังไงคะถึงได้
ก็ปรึกษากันว่า เรารู้สึกว่าเราไม่มีความสุขนะที่เราอยู่ที่นี่
อืม
เราน่าจะ กลับสวิตเซอร์แลนด์กันเถอะ ก็คุยกันนะคะแล้วก็
อืม
คุณโจก็
แล้วตอนนั้นคุณโจเห็นด้วยไหมคุณโจ คุณโจรู้สึกยังไง How you feel when you live in France? How you feel?
What I feel.
Yes. She told me you have about have something problem with but
No, wie meint sie das? Sorry, I speak in German.
Okay, sie möchte fragen, was meinst du, dass du musst weg von Nice wieder zurück in Schweiz?
Die Ambiance und dir hat es auch nicht sehr super gefallen. Es war also, das Haus war zu groß, hm? Und war ein bisschen zu weit von der Strand. Also
Mhm.
eigentlich das Haus war zu groß.
Und geht auch wegen unserer Atmosphäre.
Ja, die Atmosphäre war eigentlich, wie du gesagt hast, du warst so in eine goldene Käfig, sagt man. Ne?
Mhm. Irgendwie zu tun mit unserem Problem.
Nein, wir haben keine gehabt, aber das kannst du ungefähr sagen. Ja.
เนี่ย ก็
นะ
ประมาณอย่างที่บอกให้ฟังว่า อะไรอะไรที่บ้านมันดูเหมือนจะไม่ค่อยจะ
อืม ค่ะ
ตามที่คิดไว้อย่างนี้ค่ะแล้วก็
ค่ะ แล้วก็ โอเคก็ทีนี้พอเริ่มมีปัญหาปุ๊บเราก็ คิดอยู่คนเดียวไหมคะหรือว่าเริ่มปรึกษาไหมเริ่มปรึกษาใครไหม
เราปรึกษากันเองก่อนค่ะ
อืม
ว่าเราจะทำยังไง
อืมอืม
แล้วก็ได้คำตอบว่า เราย้ายกลับไปก่อนค่ะก็เลยย้ายกลับไปที่สวิตเซอร์แลนด์กันก่อนโดยที่ข้าวของเครื่องใช้อะไรก็ค่อยๆทยอยหลายๆเที่ยวอะค่ะ
ย้ายดีกว่า อืม อืมอืม อืม อืมอืม
ก็ขับรถไปมาอยู่
อืมอืม
ทางนั้นเนี่ยค่ะ
อืม
แล้ว นี้ก็บอกขายบ้าน
อืมก็เริ่ม
ค่ะ
ขายบ้านตรงนี้ดีกว่าเอาละค่ะ
ค่ะ ค่ะ
กำลังแหมเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะคะสำหรับชีวิตคุณหนุ่ยแล้วก็สามีนะคะแต่ว่าเดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่ค่ะคุณผู้ชมแล้วเดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อช่วงหน้าค่ะ